เดี๋ยวมาลองทดสอบ timer ดิจิตอลตัวนี้ดูนะครับ ผมจะตั้งโปรแกรมไว้ที่ ให้เริ่มทำงาน 13 18 นะครับ กดล็อกก่อนนะครับ 1 2 3 4 ตั้งโปรแกรม 13 เริ่มทำงาน 18 18 นะครับ แล้วก็ไป off ที่ โปรแกรมที่ 2 ไป off ที่ 13 off ที่ 19 แล้วกัน ทำงาน1นาที 19 off 19 โอเค เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว 18 แล้วเขาจะทำงานนะครับ ดูนะครับ 13 18 เขาจะทำงาน นะครับ ตอนนี้ปั๊มหยดอยู่นะครับ รอ 18 แล้วเขาจะทำงานไหมนะครับ 13 18 9 8 7 6 5 4 3 2 1 สตาร์ท โอเค นะครับปั๊มทำงาน ปกติทำงาน 1 นาทีนะครับ ลองสมมติตั้งเวลา 1 นาที ตอนนี้ก็แดดไม่มีเหมือนเดิมนะครับแดด คือเหมือนเดิมนะครับ แดดน้อยหน่อย แล้วก็เริ่มมีแดดหน่อยนึง ก็น่าจะแรงขึ้นมาหน่อยนึง มาดู 1 นาทีครบหรือยังนะครับ จะหยุดทำงานไหม เหลืออีก 10 นาที 20 นาทีนะครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 จุด ทำหยุดนะครับ โอเค timer ทำงานปกติ นะครับ